สมาธิ30 วัน วันที่ 2 ความรู้สึกตัวพื้นฐาน สติไม่ได้เริ่มต้นจากการหลับตา แต่เริ่มจากการรู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่ในทุกขณะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันที่ 2 ของการฝึกสมาธิ 30 วัน วันนี้เราจะพูดถึงคำว่า รู้สึกตัว ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของคำว่า สติ คุณอาจเคยได้ยินคำว่า รู้สึกตัวบ่อยครั้ง แต่ในทางปฏิบัติ มันคืออะไร มันคือการที่เราตื่นอยู่กับกาย รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ โดยไม่หลงไปอยู่ในความคิด ความเคยชิน หรือการกระทำแบบอัตโนมัติ ความรู้สึกตัวอยู่ตรงไหน ลองสำรวจตัวเองตอนนี้ คุณนั่งอยู่จริงหรือเปล่า คุณรู้สึกถึงน้ำหนักที่ก้นแตะพื้นไหม มือของคุณวางตรงไหน เท้าสัมผัสพื้นไหม คุณหายใจอยู่หรือเปล่า นี่คือการเช็คอินกับกาย ซึ่งเป็นการฝึกสติในระดับพื้นฐาน ฝึกสติระหว่างการเคลื่อนไหว วันนี้ผมขอชวนคุณ ฝึกสติในระหว่างการเคลื่อนไหวธรรมดา เช่น เวลาเดิน เดินช้าๆ แล้วรู้ว่ากำลังเดิน เวลากิน ตักอาหารอย่างรู้สึกตัว ไม่รีบ ไม่หลง เวลาล้างมือ สัมผัสน้ำเย็นๆ แล้วรู้สึกถึงผิวมือ เวลาขับรถ รู้ว่ามือจับพวงมาลัย รู้ว่ากำลังเหยียบคันเร่ง แบบฝึกง่ายๆ รู้กายทุกการกระทำ 1. เมื่อจะยกแก้วน้ำให้รู้ตัวก่อนยก ขณะยก ก็รู้ หลังยกถึงปาก ก็รู้ หลังดื่มเสร็จ ก็รู้ว่ากำลังวางแก้วลง 2. เมื่อจะลุกจากเก้าอี้ ให้รู้สึกที่เท้าก่อน รู้ว่าขากำลังเหยียด รู้ว่าตัวกำลังยืน รู้ว่าเดินไปทางไหน อย่าเพิ่งเชื่อว่ามันง่าย ลองทำจริงๆ แล้วคุณจะพบว่า ใจเราไปอยู่ที่อื่นเกือบตลอดเวลา ระวังหลงกับความเคยชิน ชีวิตประจำวันของเราส่วนใหญ่ เต็มไปด้วยการกระทำที่อัตโนมัติ ตื่นมา หยิบมือถือ เดิน รีบไปให้ถึง คิดตามความเคยชิน กินแบบไม่รู้รส แต่ทุกสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนได้ แค่เรารู้ตัวว่ากำลังทำอะไร ฝึกใจให้อยู่ตรงนี้ คุณไม่ต้องอยู่ในป่า ไม่ต้องนั่งหลับตา ไม่ต้องรอเวลาว่าง เพียงแค่คุณรู้ว่าเดิน รู้ว่านั่ง รู้ว่ายกมือ รู้ว่ากำลังเคี้ยวข้าว นี่คือสมาธิที่เกิดขึ้นในชีวิตจริง ใช้ชีวิตให้ช้าลง เพื่อเห็นใจตัวเอง หากคุณรู้สึกว่า โลกหมุนเร็วเกินไป คุณเหนื่อย ท้อ เบื่อ หรือฟุ้งซ่าน ลองชะลอจังหวะ และใช้เวลาสักครู่ รู้กาย รู้ใจ รู้สึกตัวกับสิ่งที่กำลังทำ แม้แต่เพียง1 นาที มันก็มีค่า คำภาวนาในชีวิตประจำวัน คุณอาจใช้คำภาวนาเบาๆระหว่างวัน เช่น ฉันรู้ตัวอยู่ ฉันกำลังเดิน ฉันกำลังกิน ขณะนี้ฉันอยู่กับกาย คำเหล่านี้จะเป็นสัญญาณเตือนใจให้เรา กลับมาอยู่กับปัจจุบัน สรุปวันที่2ความรู้สึกตัวคือการอยู่กับกายอย่างมีสติ สติเกิดขึ้นทุกขณะ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในห้องกรรมฐาน เราฝึกได้ระหว่างเดิน กิน ขับรถ ล้างจาน จุดเริ่มต้นของสติอยู่ที่การ หยุด แล้วรู้ ข้อเสนอแนะวันนี้ ลองตั้งใจรู้ตัวทุกครั้งที่คุณลุกจากเก้าอี้ หรือรู้สึกตัวทุกครั้งที่มือแตะวัตถุ เช่น มือจับลูกบิด หรือจับแก้ว ลองฝึกช้าๆในบางช่วงเวลา เพื่อสร้างพื้นที่แห่งความรู้สึกตัว แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันที่3 ปิดเสียงรบกวนในใจ ขอให้ทุกย่างก้าวของคุณ เต็มไปด้วยความรู้ตัว และใจที่เบาสบาย สวัสดีค่ะ